ความเดิมจากตอนที่แล้วสิบตรีพลทหารและตำรวจเก๊ได้ไปขอความช่วยเหลือจากบิวตี้กินไก่ เพราะคิดว่าถ้าจะต้องเป็นซอมบี้เนี่ยเป็นผีปอบดีกว่า ครูโย่งได้โทรศัพท์ไปถามสถานการณ์ที่ร้านของขาว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็กลายเป็นว่ามีซอมบี้บุกเข้าไปในร้านแล้ว และในเวลาเดียวกันซอมบี้ก็บุกเข้ามาในโรงเรียน ครูโย่งไม่สามารถหนีไปไหนได้เพราะว่าโดนซอมบี้จับขาอยู่ chippo193 ตอนผีปอบปะทะซอมบี้ EP4
เอ้ยอย่าเข้ามานะเว้ยรู้ไหมว่าพ่อกูเป็นใครโอ้โหขาก็ถูกจับซอมบี้ก็บุกเข้ามาเรื่อยๆเลยพึ่งพาใครไม่ได้เลยตอนนี้โอ้ยมีแต่เด็กกับผู้หญิงเอ้ยไอ้พวกนี้นี่ก็บอกว่าอย่าเข้ามาฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องหรือไงวะ ถ้าเข้ามามากกว่านี้กูจะแจ้งตำรวจกลัวไหมกลัวไหมกลัวละสิ อีเนี่ยก็บอกว่าอย่าเข้ามาคุกไม่ได้มีไว้ขังหมานะเว้ยมีไว้ขังซอมบี้เฮ้ยจะรอดไหมเนี่ยเรากูเป็นพระเอกนะเว้ยกูจะตายไม่ได้และยิ่งต้องมาตายในสภาพซอมบี้อีกโอ้ยจากหน้าตาอัปลักษณ์อยู่แล้วยิ่งอัปลักษณ์ไปกันใหญ่ต้องขอบคุณไม้ฮอกกี้ครูใหญ่เลยนะเนี่ยที่ยื้อชีวิตเรามาได้จนถึงป่านนี้ว่าแต่ครูใหญ่เอาไม้ฮอกกี้ไปไว้ในห้องทำไม ครูใหญ่มีแต่เรื่องแปลกๆเอ้ยยันไว้ก่อนเมื่อยแขนเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอยู่ดีๆก็นึกเรื่องตลกขึ้นมาได้วะถ้าเกิดว่าเรากลายเป็นซอมบี้ปุ๊บแล้วเราไปกินหมานี่คนจะว่าเราว่าไงวะโยงกินหมาเหรอหรือว่าโยงแทะหมาโคตรฮาแค่คิดก็มันแล้วมันใช่เวลาไหมเนี่ยโอ้โหในเวลาแบบนี้กูยังจะคิดเรื่องฮาๆอีก
ครูโย่งไหวไหมครับเนี่ย
ก็พอไหวนะแต่ว่าเริ่มเหนื่อยแล้วเอ๊ะเสียงใคร
ให้ครูโย่งเสียงผมเอง
อำนวย
อำนวยในชื่อพ่อผมชื่อสงบ
เฮ้ยนี่เอ็งมานั่งตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
ผมมานั่งนานแล้วเห็นเหมือนครูโย่งกำลังสนุกอยู่ผมก็เลยนั่งดูครับ
โอ้โหมึงดูยังไงวะว่ากูสนุก
ก็เมื่อกี้ยังเห็นยืนหัวเราะคิกคักอยู่คนเดียวอะไรโย่งกินหมาโย่งกินหมาสักอย่าง
เรื่องนั้นช่างมันเถอะทำตัวให้มีประโยชน์หน่อย
โอ้ยผมก็รู้หรอกว่าเวลาไหนที่ครูโย่งต้องการอะไรเนี่ยผมไปชงกาแฟมาให้
ให้กูกินเวลานี้เนี่ยนะ
ครับแต่ดูเหมือนมือจะไม่ว่างเดี๋ยวผมป้อนให้
โอ้ยไอ้สงบกูไม่กินมึงมาแกะมือผีออกให้หน่อย
ที่มันจับขาที่3ของครูโย่งอยู่นะ
มั่วแล้วกูมีสองขามาด่วนเลยเราต้องพาเด็กๆอพยพไปจากที่นี่
แป๊บหนึ่งนะผมเพิ่งสั่งมาเม็ดแตงโม
เอา warm up แล้วก็รีบมาแกะมือผีได้แล้ว
กาแฟนี้ล่ะ
ไม่กินไม่มีอารมณ์กินจะทำอะไรก็ทำเหอะ
ผมเคยดูหนังซอมบี้นะครูโย่งมันแพ้ไฟ
เคยดูเหมือนกันแต่ว่าเราไม่มีไฟ
น้ำร้อนนี้น่าจะใช้ได้นะไหนๆครูโย่งก็ไม่กินกาแฟแล้ว
จะเอาราดมือซอมบี้ใช่ไหมเป็นความคิดที่ดี
โตไวๆ
ร้อนโอ้ยสงบอย่าให้โดนขากูดิ
มันเป็นการฆ่าเชื้อครูโย่ง
มึงไม่ได้จะฆ่าเชื้อมึงจะฆ่ากู
โอ้ทำเป็นสามออยเห็นไหมเนี่ยมือซอมบี้หายไปแล้วเอาไงต่อดีครูโย่ง
พวกเราต้องพาเด็กอพยพไปจากที่นี่ ว่าจะถามตอนแรกเองอยู่ที่ร้านอาหารในข่าวไม่ใช่เหรอ
อ๋อผมยังกวาดโรงเรียนไม่เสร็จผมก็เลยกลับมาก่อน
เฮ้ยแล้วกลับมาทางไหนเนี่ยทำไมไม่โดนซอมบี้กัด
ผมมาทางลับครับเป็นท่อใต้ดินของโรงเรียน
เฮ้ยมีท่อใต้ดินด้วยเหรอไม่เห็นรู้เรื่องนี้เลย
น่าจะเป็นครูใหญ่ทำไว้นานแล้วผมสำรวจไปมาก็เจอนี่แหละ
เฮ้ยงั้นเดี๋ยวพาพวกเด็กๆไปท่อใต้ดินกัน โอ้โหไม่คิดเลยว่าทางใต้ดินจะกว้างใหญ่ขนาดนี้ครูใหญ่มีไว้ทำอะไรเนี่ย
ครูโย่งคะหรือว่ามันจะเป็นทางที่ครูใหญ่ใช้เวลาแปลงร่างเป็นพญานาคอะอาจจะเชื่อมต่อไปทางโลกใต้บาดาลของครูใหญ่เลยก็ได้
เออก็มีความเป็นไปได้นะ
เรื่องไปโลกใต้บาดาลนี่ผมไม่แน่ใจ แต่ว่าอุโมงค์เนี่ยก็ไปใต้ร้านของคุณขาวด้วย
โอ้โหเชื่อมต่อกับร้านในขาวด้วยเหรอเป็นไปได้ยังไง หรือว่าน้ำที่เห็นอยู่นี่เฮ้ยน้ำมีพิษแน่แน่เด็กนักเรียนทุกคนเอาขาขึ้นจากน้ำเดี๋ยวนี้
ก็ไม่มีใครเอาขาลงน้ำนะครูโย่งมีแต่ครูโย่งครูดาวเรืองกับลุงสงบเนี่ยแหละ
เออว่ะมีแต่พวกเรานี่แหละที่เอาขาลงน้ำ
อะไรอันตรายกว่าการค้าระหว่างซอมบี้กับน้ำพิษ
ผมว่าน้ำพิษของไอ้ขาวน่าจะอันตรายสุด
ครูโยงมันไม่มีอะไรหรอก ตอนขากลับมาเนี่ยผมก็เดินลุยน้ำมาตลอด
ฮะเดินลุยน้ำมาเหรอทางที่มันแห้งๆก็มีทำไมไม่เดิน
มันเย็นดีครับผมก็เลยเดินลุยน้ำเน่ามาตลอดเลย
โอ้โหทำตัวเป็นเด็กไปได้
ครูโยงที่นี่จะปลอดภัยจากซอมบี้จริงเหรอคะซอมบี้มันตามพวกเรามาจากอะไรก็ยังไม่แน่ใจเลยอะ
เออผมคิดว่านะ น่าจะมาจากกลิ่นใช่เปล่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเรามาอยู่แถวๆที่มีน้ำเนี่ยมันก็จะดับกลิ่นได้
แล้วถ้าเกิดว่าไม่ได้ตามกลิ่นมาล่ะตามเสียง
เสียงจากน้ำมันก็น่าจะกลบเสียงอื่นหมดแล้วล่ะครับผมว่านะในท่อเนี่ย
โอ้โหแต่ใหญ่ขนาดนี้อย่าเรียกว่าท่อเลยสงบเรียกว่าอุโมงค์เหอะน้ำมันกลบเสียงได้ก็จริงนะเว้ยแต่ว่าอุโมงค์เนี่ยทำให้เสียงมันก้องพอพูดเสียงดังๆหน่อยมันก็สะท้อนไปสะท้อนมาแล้วคอยดูนะเดี๋ยวกูจะตะโกนให้ดู
และจะตะโกนเพื่อจะเรียกซอมบี้มาเหรอ
เอามันเป็นการทดลองทางวิทยาศาสตร์โยงไก
ทำไมมันสะท้อนมาแปลกจัง
เออว่าเดี๋ยวลองมาอีกทีโยงไกเฮ้ยอะไรวะเป็นไปได้ยังไงสงบมึงลองดิ
สงบอำนวย
เฮ้ย
เฮ้ย
มันสะท้อนเป็นชื่อพ่อพวกเราแล้วไงมันสะท้อนกลับมาเป็นชื่อพ่อครูดาวเรืองลองสิ
ดาวเรืองต้องลองด้วยเหรอคะ
ใช่ครับอยากรู้ลองเลย
ก็ได้ค่ะครูโยงดาวเรืองดาวเรือง
อ้าวแล้วทีนี้ทำไมไม่เป็นชื่อกุหลาบวะ
กุหลาบนั้นชื่อแม่ดาวเรืองค่ะ
โลกนี้ช่างไม่ยุติธรรม
เฮ้ยแว่นครูโยงเล่นอะไรนะตะโกนในอุโมงค์
สงสัยแกคงเครียดหนีซอมบี้มา ลองมั่งดีกว่า
ก็ดีเหมือนกันอยู่ในนี้ไม่มีอะไรจะเล่น
แว่น พง เฮ้ย มันสะท้อนกลับมาเป็นชื่อพ่อจริงๆด้วย เป็ดไหนเองลองมั่งดิ
เออน่าสนุกดีว่ะเดี๋ยวลองมั่งเป็ดไก่
ไอ้เป็ดเธอรอชื่อพ่อครูเหรอ
เปล่านะผมตะโกนว่าเป็ดไม่เชื่อครูโยงคอยดูเป็ดจอด อ้าวกูก็นั่งอยู่เฉยๆของกูไอ้เป็ดด่าพ่อกูทำไมเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่เว้ยเสียงมันสะท้อนแบบนั้นเองสะท้อนมาว่าจอดเนี่ยนะชื่อพ่อกูชัดๆเป็ด
เฮ้ยเป็ดไหนลองมาอีกทีดิ
ทรมานอ้าวทรมานทรมานไหนล่ะนี่
ชื่อพ่อใครวะ
ชื่อพ่อกู
โอ้โหไอเป็ดเองนี่สร้างศัตรูไปทั่วเลยนะ
งามไส้ข้าว่าข้าอยู่เงียบๆดีกว่า
เล่นกันเป็นเด็กไปได้
เองก็เด็กเหมือนกันนั่นแหละไอ้ทรราชหัดเล่นอะไรให้มันสมกับเป็นเด็กมั่งดีวะ
เออจริงหัดทำตัวให้มันเป็นเด็กหน่อยเล่นกับเขามั่งดิเฮ้ไม่เอาอ่ะไม่อยากเล่นปยอ
ปยอนี่มันย่อมาจากอะไร
ไปยังอะ
ปีนเหยียบโอ่ง
พูดไปเลยเหอะแบบไม่ต้องย่อไอ้พวกนี้ไม่เข้าใจหรอกไม่เอาไม่พูดปล่อยให้คิดเองถ้าอยากจะชวนคนอื่นเล่นก็ชวนเปิ้ลน่ะนะนั่งแอบอะไรอยู่ข้างหลัง
เออว่ะเฮ้ยเปิ้ลไปนั่งทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
เราไปนั่งเล็งดูว่ามีซอมบี้ตามมาหรือเปล่า
ไม่มีหรอกมั้งลุงสงบบอกว่าที่นี่ปลอดภัย
นั่นดิเออเปิ้ลไหนลองตะโกนชื่อเธอมั่งดิ
เปิ้ล
เฮ้ยนั่นชื่อพ่อใครวะ
ครูโย่งดาวเรืองว่าไม่ใช่ชื่อพ่อนะแต่เป็นเสียงซอมบี้
งามไส้ตะโกนเล่นกันไปมาจนซอมบี้รู้แล้วว่าอยู่ที่ไหนเฮ้ยนักเรียนทุกคนอพยพไปที่ปลายท่อโดยด่วน
แล้วปลายท่อนี่ไปโผล่ตรงไหนล่ะครูโย่ง
ครูไม่รู้แต่เท่าที่รู้คือต้องไปกันเดี๋ยวนี้ Stand up please
โอ้โหล่อภาษาประกิตด้วย
Ready go run กลับสู่ธรรมชาติ
ดาวเรืองลองเดินไปเช็คตรงนู้นมาปลอดภัยค่ะครูโย่ง
แปลว่าพวกซอมบี้มุ่งหน้าไปที่โรงเรียนกันหมดเลยมั้งนี่
แล้วก็ไปที่ร้านคุณขาวด้วยครับ
เออใช่ป่านนี้ไม่รู้เป็นไงกันแล้วมั่งเอาแล้วเมื่อไรเองจะขึ้นจากน้ำลงไปแช่อยู่นั่นแหละ
เย็นสบาย
โอ้โหไอ้ซกมก
ครูโย่งครับอันนี้คือตรงไหนของโรงเรียนเราเหรอผมรู้สึกไม่ค่อยคุ้นที่นี่เลยอะ
จริงด้วยผมก็ไม่คุ้นเหมือนกัน
โอ้ยอย่าว่าแต่พวกเธอเลยครูเองยังไม่รู้เลยว่านี่คือตรงไหนจากที่คาดเดาได้นี่อุโมงค์น่าจะไปที่ใต้ร้านในขาวไปที่ถ้ำบาดาลแต่ก็มาโผล่ตรงนี้ด้วยตกลงแล้วอุโมงค์นี้มันไปไหนได้มั่งเนี่ย
ครูโย่งคะอุโมงค์น้ำใช่ไหมแปลว่ามันต้องมีที่ที่ให้ไปลงที่แม่น้ำหรือทะเล
ลงทะเลเหรอเปิ้ลเอองี้ก็ไปหาลุงโกรนได้สิใช่ไหมครูโย่งลุงโกรนอยู่ทะเล
เสียใจไอ้โกรนอยู่ร้านในขาวไม่รู้ว่าถูกกินไปหรือยัง
ลุงโกรนเป็นอมตะครับครูโยง
ซอมบี้อมตะไงโอ้โหแค่คิดก็ขนหัวลุกแล้วขออย่าให้มันโดนกัดเลยแล้วกัน
ครูโย่งไปไหนต่อดีคะถ้าเกิดว่าเมื่อกี้มีซอมบี้มาตามอุโมงค์จริงอ่ะอีกไม่นานก็คงจะมาถึงพวกเรา
ไอ้ถามยืนแช่ทำไมข้าไม่อยากลงน้ำเดินต่อไปดิ
เงียบๆเว้ย
ทำไมหรอมีอะไร
ข้าได้ยินเสียงเหมือนคนเดินอยู่ด้านบนอุโมงค์อ่ะข้าก็เลยยังไม่กล้าออกไปนี่ไง
แต่ด้านในก็มีซอมบี้กำลังมานะแล้วด้านบนอาจจะไม่ใช่ซอมบี้ก็ได้อาจจะเป็นคน
ก็ขอให้เป็นอย่างนั้น
เอ๊ะอะไรร่วงลงมา
เฮ้ยซอมบี้ร่วงลงมาจากข้างบน
ข้านึกแล้วไม่ใช่เสียงคนเดินครูโยงครับครูโยงข้างหลัง
ไอยามาจากไหนวะเต็มเลยแล้วจะหนีไปไหนวะเนี่ย